Isuzu Mu-X รุ่นใหม่ล่าสุดถอดยางอะไหล่ยังไงไปดูกัน สวัสดีครับอยู่กับช่วงสาระไมค์อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ไมค์จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่ารุ่น MU-X นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะแกะยางอะไหล่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเราไปดูอุปกรณ์ที่จำเป็นก่อนนะครับ โอเค อ่าอุปกรณ์นะครับตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินแม่แรงจะอยู่ที่ท้ายด้านขวาของตัวรถนะครับซึ่งก็คือด้านนี้อ่ะเดี๋ยวผมแกะอุปกรณ์มาให้ดูก่อนปึ๊บ โอเคได้มาแล้วครับชุดอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างอ่า ด้านในก็จะมีนะครับเป็นเหล็กสามท่อนนะครับแบบนี้เหล็กสามท่อนเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการที่เอาตัวยางอะไหล่ออกนะครับแต่ส่วนด้านในก็จะมีพวกเบอร์สิบไขควงนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้กันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอแกะจากซองก่อนนะ โอเคครับอ่ะก็อุปกรณ์การเอายางอะไหล่ออกนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเป็นเหล็กนะครับแบบยาวๆแบบนี้อ่าทั้งหมดสามอันแล้วก็จะเป็นหัวแบบนี้อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันนะฮะ โอเคครับอ่ะหลังจากประกอบเสร็จนะครับก็จะได้เป็นเหล็กยาวๆประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถกันนะครับจะสังเกตนะฮะที่รถ MU-X จะมีรูแบบนี้นะครับอ่าเป็นรูทรงกลมนะครับก่อนอื่นนะครับเราพลิกหัวด้านนี้ก่อนนะครับที่เป็นด้านที่เราต่อหัวด้านบนไว้นะครับค่อยๆสอดเข้าไปนะฮะค่อยๆสอดช้าๆอ่า พอสอดเข้าไปเสร็จนะครับข้างในมันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะเราก็หมุนจนกว่าเราจะเข้าล็อกอ่าอันนี้เข้าล็อกแล้วเรียบร้อยอ่าประกอบเสร็จเราหมุนเลย ปึ๊บอ่า ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุนเสร็จยางจะค่อยๆไหลลงมานะครับแบบนี้เลยอ่า โอเคครับหลังจากที่ยางตกถึงพื้นแล้วนะครับให้เราค่อยๆเอ่อเอาเหล็กอันนี้ออกมาก่อนนะครับจะได้ไม่เกิดอันตรายนะครับแล้วก็วางพักไว้ก่อนอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวยางกันโอเคครับหลังจากที่ตัวยางถึงพื้นเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดึงสลักที่ล็อกกับล้อออกอ่าสลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเราก็สามารถเอาล้อเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสาธิตการเก็บเข้าที่เดิมกันว่าเก็บยังไง ครับสำหรับการเก็บล้อเข้าที่เดิมนะครับเราก็เอาตัวล้อเนี่ยมาเซตไว้ที่ข้างล่างของท้ายรถก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อ่ะอันนี้สำคัญตัวสลักนะครับที่ห้อยลงมาอยู่นี้ให้เราสอดเข้าไปตรงกลางของล้อแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามเล็งนะครับให้ปลายสลักเนี่ยมันเข้ารูของตัวล้อนะครับแบบนี้ อ่าเวลาเราดึงขึ้นไปแล้วครับตัวล้อเนี่ยจะได้ล็อกอยู่กับตัวรถนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหมุนเก็บโซ่กันในการเก็บล้อเข้าที่เดิมนะครับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนตอนเอาอ่าเอาออกเลยนะครับทำย้อนกลับไปนะฮะอ่าเราประกอบก่อน เสร็จก็ค่อยค่อยๆสอดเข้าไป ที่รูเดิม ค่อยๆสอด อ่าเข้าล็อกแล้วสุดท้ายอ่ะให้เราหมุนเก็บล้อเข้าที่เดิมนะครับ แบบนี้อ่าล้อมันก็จะค่อยๆขึ้นมานะฮะ ก็ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับต้องอย่าลืมนะครับเวลาเอาออกให้หมุนทวนเข็มเวลาเก็บที่เดิมให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัวล้อก็จะค่อยๆยกมายกขึ้นมานะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตเอายางอะไหล่ออกจากรถ MU-X นะครับก็แนะนำนะฮะให้เรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือในขณะที่เราใช้รถบนท้องถนนอาจจะมีเพื่อนร่วมทางนะครับเกิดเหตุอยู่เราก็อาจจะออกตัวช่วยเหลือได้นะฮะโอเคสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้ไมค์รีวิวอะไรให้ดูอีกก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถหรือจะเป็นสาระการใช้รถนะครับพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ